เห็นแจ้งว่าเดี๋ยวตานั้นนึง อ้าว
ยุ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน บ่ว่าสิในประเทศใดก็ต่างประเทศพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับส่ง กับช่องบ่าวต้นแสงดาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวต้นก็สิพาพี่พาน้องไปเอามิ้มเด้อพี่น้องเด้อหลังเลิกการเลิกงานหาโมงแลงพี่น้องเอ้ยก็เห็นใบได้แหละมิ้ม เพราะว่าเฮาเห็นใบแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ในแถวใกล้ๆนี่แหละพี่น้องอยู่แถวใกล้บริเวณที่นี่แหละบรรยากาศยามแลงพี่น้องเลิกเลิกการเลิกงานแต่เป็นสองตาในนั้นนึงพี่น้อง ไปพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมกันหาจะเอาแบบใดพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องไป ซื้อมีดอันหนึงเนี่ยนะพี่น้อง ไปไปตามมาพี่น้องตามมา บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ในป่าในดงพี่น้อง อยู่ในบ่อ บ่อป่า <laughs>
ทางนั้นร้านค้าพี่น้อง
ตามมาพี่น้องตามมาใกล้ถึงหอแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ต้นของเรา นี่พี่น้องเอ้ยฮอดแล้วนะพี่น้อง อยู่ต้นกับเราหน่อยพี่น้อง ไปตามเข้ามาตามเข้ามา
หกอ่ะ ล่มตรงนี้ต้องกระเสกเสียบ
ก้อนของแท้ คอเลยเนาะ
นี่ฮอดแล้ว
พอแล้วพี่น้องเอ้ยห้างมีบุงใหญ่มั้งเดี๋ยวจะพี่น้องมึงไกลๆ นี่พี่น้อง พอแล้ว มันย้อนแซงกันหนึ่งพี่น้องเอ้ยมันสิมืดพี่น้องเอ้ยเราต้องมาฟังพี่ เออฟังหน่อยฮันจำนี่ นี่พี่น้อง อืมห้องไงพี่น้องเอ้ย ห้องไงห้องไงมาฟังพี่มาพี่เอามีดมาหน่อย ฟังหน่อยพี่น้องเอ้ย อ๋อเนาะ นี่พี่น้อง อ๋อห้างไงดีพี่น้องเอ้ย ห้างไงได้พี่น้อง เดี๋ยวบนต้นจะเอาให้เบิ่งพี่น้อง นี่ ซูมให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ห้างไงแห้งดี ห้างไงแห้งดีพี่น้อง อ่ะ
อุปกรณ์
ก่อน
อุปกรณ์ ขึ้นเลย
เห็นเขาบ่ได้
บ่เห็นแล้วเนาะเห็นแต่ทางนี้
เออจะยังออกไปคนนี้
เพราะว่าถ่ายเอาทางนี้
ยังออกคนนี้
อุ้ย ยุง
ใส่ คนไผ่อูแล้วกันพี่น้องเอ้ย มาทานดิ ใส่คนไผ่อูเอา เนี่ยเอาไปอีกอ่ะแต่เห็นค่อยอ้าว เอาไป
อุ้ยมันหกฮะ
พี่พี่พี่ มันหกล้อเพิ่น บ่อยนะพ่อ มันจังเห็นก่อนเนาะ
โอ้ย
ออกกล้องนี่เลย
เจ้าคาบอันคาบแล้วก็พ่นเข้าไปเลยได้เคยเอากยาซบเข้าหั่นน่ะ แล้วก็ พ่นเข้าไปเลย เฮ็ดเฮ็ดเป่าพ่นเข้าไปเลยได้ เอากกยาซบเข้า
อืม พี่น้องดิ เอาก่อนพี่น้องเอาก่อน เป่าควันเดี๋ยวก่อน โอ้พี่น้องเอ้ย อืมทำไงได้พี่น้อง ทำไงเด้อทำไงเด้อ อ๋อสุดยอดเลย
เอ๊ะ
พี่น้องเลยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวได้เคลียร์แม่นออกกันเห็นบ่ เห็นคักบ่ อืมหาไม่เจอแล้วนะ ไปห้องนอนไป ห้องนอนไปเด้อห้องนอนไปเด้อ
หมอนี่โลด
ห้องนอนไป ได้มากนะพี่น้องเอ้ยทำไงเนอะ ทำไงทำไง เป็นเจ๋งบ่
ไม่รู้
นี่พี่น้องเอ้ยอะไรล่ะ หังไงหังไงเยียบพี่น้อง เอาแบบอุดควันเอาพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเอาก็ไหลมาเรียบร้อยแล้ว พาพี่นะเบิ้งพาพี่น้องเบิ้ง เอามิมแบบอุดควันเอาพี่น้องอุดควันเอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่อง YouTube บ่าวต้นแสงดาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นให้คลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคน